ครับ ตอนไลฟ์ได้
ไม่ได้ แป๊บนึงนะ
พี่เจนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไลฟ์นะ
พี่เจนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแต่งรูปแต่งวิดีโอ ต่อให้
ไม่จริง
ไม่มีท้องฟ้าไม่มีดาวก็สามารถสร้างดาวและทางช้างเผือกขึ้นมาได้
เก่งมา
เวอร์เกิน
ก วิธีเนี่ย
ถ่ายที่ location เดียวกันแต่ว่า background ไม่เหมือนกันก็ทำได้
เวอร์ไป
วิธีเน็ตไอดอลมาก
จำได้มีรูปหนึ่งครับ อ่า ไปถ่ายช่วงวันปีใหม่ เราก็ถ่ายลงปกติท้องฟ้าไม่มีอะไร พี่เจนลงรูปปุ๊บ
มีท้องฟ้า
ทำไมมีพลุเต็มบนท้องฟ้าไปหมดเลย
เอาก็ celebrate อ่ะ Happy New Year ห้าสี่สามสองหนึ่งก็ต้องมีปะ
สีขาวไม่เป็น
เหมือนไปถ่ายรูปเล่นที่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็ พี่เจนก็แบบหุ้ยท้องฟ้าดูญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ แต่เราถ่ายออกมาคือแบบ
แม่
ถ่ายที่เดียวกันนะ
ปกติใช่ปะ
กดแชร์ต่อจากกันแต่ว่ารูปก็คือเหมือนคนละที่
เขาซื้อเมฆมาไง เขาซื้อเมฆมา เฮ้ยดีนะผมยกก็ดีนะ
เรามีคำถามนะครับเราอยากรู้ว่าอีตรงเนี้ยมันมีไว้เพื่ออะไรใครตอบได้
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ไลฟ์อยู่
ไม่บอกเลย
ก็บอกอยู่แล้วเมื่อกี้ว่าจะไลฟ์
เข้าใจว่าแบบว่า <laughs> ปรับนู่นปรับนี่อยู่
ลูกนี้โอเคไหมทุกคน
ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นหน้าตัวเองเลย
รบกวนช่วยตั้งชื่อญี่ปุ่นด้วยฮะ
ฮาราจูกุบอยนะคะ
พี่โซสวัสดีครับ
แต่งหน้าด้วยใจอ่าชิซุกะ
และใจโกะ
ทำผมด้วยใจโกะ
อุ้ยน่ารัก
อืม
พี่น้ำสวัสดีเราทำกันเล่นๆเนาะอันนี้เราทำกันเล่นๆเราไม่ได้จริงจัง
ไม่จริงจังเลยค่ะ
อยากรู้จริงๆนะ
อย่าเดินผ่านนกนะอืม
อ่าให้ดู
ไม่เคยคุ้นกับตัวเองเวลาผมยักศกเลย เอาจริง
แต่ดีนะ
อ่าท่านผู้ชมในห้องส่งบอกว่าดีหนึ่ง
ฝากหน่อยวันนี้เรามาทำอะไรกันเรามาถ่ายแฟชั่นเซ็ตเอาไว้สำหรับใช้งานตลอดทั้งปีนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช่อง YouTube ของน้องเองติดตามยังไงเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ เดี๋ยวแล้วเนี่ยอะไรนะ
สำหรับช่องช่องฝากช่อง
ฝากยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วย
เดี๋ยวสิงจะทำช่องเป็นของตัวเองนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยกำลังอยู่ใน <laughs> ช่วงที่
ช่วงการผลิตวาง plan ทุกสิ่งอย่าง
คิด ใช่คิดชื่อ คิดชื่อช่อง คิดชื่อช่องอะได้แล้ว แต่ว่าแต่ว่ากำลังดูอยู่ว่ามันเป็นยังไงคอนเทนต์ต่างๆ
อืม คอนเทนต์ต่าง
แต่ว่าคอนเทนต์แรกก็คือเราอยากได้เบื้องหลังของการถ่ายแฟชั่นเซ็ตวันนี้
ๆอืมวัน on air ต่างๆก็เดี๋ยวเราติดตามเราจะบอกรายละเอียดเรื่อย
เออสิ่งไม่คุ้นหน้าตัวเองจริงๆนะเนี่ยดูดูแค่ดูเนี่ย
Japanese Japanese
ญี่ปุ่นนะ อานิโนโตะ
อันนี้ไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้า
ไม่ใช่
ไปเป็นชุดกัน
เออ
ไปให้พี่สิงห์ไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ติดตามได้เรื่อยๆ
มายาว
นี่คือชุดที่จะใช้ถ่ายทั้งหมดในวันนี้เยอะมาก ก็คือเหมือนใช้